กล้องติดรถยนต์ที่คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน และเลนส์กล้องกว้างมากๆนะครับ นี่คือแบรนด์ HP F490W แล้วมี WiFi ในตัวสามารถดาวน์โหลดวิดีโอลงมือถือได้ทันที รับประกันยาวนาน 2 ปี ตัวกล้องขนาดกระทัดรัด มีไมค์และลำโพงในตัว อะแดปเตอร์ชาร์จมีให้ครบพร้อมใช้งาน พร้อมคู่มือการติดตั้ง วันนี้ผมเลือกเป็นเมม 64 กิกนำแผ่นฟิล์มมาติดที่กระจกหน้ารถกันไฟฟ้าสถิต หลังจากนั้นเอาตัวกล้องมาลอกแถบกาวสีแดงออก แล้วก็ติดตามตำแหน่งที่ต้องการได้เลย ใส่ SD card แล้วก็เสียบสายชาร์จ Let's go ความคมชัด Super HD เลย ตัวเมมจะบันทึกซ้ำอัตโนมัตินะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับตัวกล้องผ่านแอป GoMoto Connect WiFi กับตัวกล้องได้เลย สามารถดูกล้องหน้ารถแบบเรียลไทม์ได้ หรือจะดูย้อนหลังการขับขี่ได้เช่นกัน และที่สำคัญสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนั้นเข้ามาเก็บที่สมาร์ทโฟนได้ทันที เมื่อเกิดอุบัติเหตุตัวไฟล์จะโดนล็อกอัตโนมัติเก็บไว้ที่ไฟล์ฉุกเฉินครับ มีกล้องดีๆติดรถอุ่นใจกว่าเยอะ พิกัดตะกร้าครับ